ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับที่ช่อง baanfai channel นะครับ ครับวันนี้ผมจะพาท่านมาที่ท่าเรือบั๊คนะครับ ที่อำเภอเชียงของนะครับ ซึ่งเป็นจุดผ่านแดนถาวรนะครับสำหรับการข้ามแดนระหว่างคนไทยและคนลาวครับสำหรับจุดผ่านแดนแห่งนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านหัวเวียงนะครับตำบลเวียงอำเภอเชียงของครับสำหรับจุดผ่านแดนแห่งนี้นั้นนะครับ ก็จะเป็นจุดผ่านแดนถาวรนะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นนะครับ ก็จะข้ามได้เฉพาะคนไทยและคนลาวเท่านั้นนะครับสำหรับท่าเรือบั๊คแล้วนะครับ ก็ถือเป็นจุดผ่านแดนที่มีความสำคัญสำหรับพี่น้องชาวไทยและชาวลาวครับ วันนี้นะครับเป็นเทศกาลเข้าพรรษานะครับ วันนี้ก็วันที่ 11 กรกฎาคม 2568 นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเทศกาลหยุดยาวครับ จึงถือโอกาสพาท่านมาชมบรรยากาศนะครับ การขนส่งผ่านแดนนะครับ ไม่ว่าการจะขนส่งสินค้านะครับ การข้ามแดนระหว่างคนไทยและคนลาวครับสำหรับจุดผ่านแดนแห่งนี้นะครับ ก็เป็นจุดผ่านแดนถาวรนะครับ ที่ข้ามได้เฉพาะคนไทยและคนลาวเท่านั้นนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นนะครับ ก่อนที่จะมีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 นะครับ การข้ามแดนที่จุดนี้นะครับ ถือเป็นจุดผ่านแดนนานาชาติ ที่จะใช้เอกสารการผ่านแดนได้นะครับ ทั้ง Border Pass แล้วก็ Passport นะครับ ก็ตั้งแต่ปี 2555 เป็นต้นมานะครับ จุดผ่านแดนแห่งนี้นะครับ จึงลดฐานะเป็นจุดผ่านแดนเฉพาะคนไทยและคนลาวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการผ่านแดนจุดนี้ก็ข้ามได้เฉพาะคนไทยและคนลาวนะครับ ฝรั่งต่างชาติต่างๆ ก็ต้องไปข้ามแดนที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 นะครับ ก็สำหรับเอกสารการผ่านแดนจุดนี้นะครับ ก็จะใช้เฉพาะ Border Pass เท่านั้นนะครับ ก็เราก็จะสามารถข้ามไปที่ฝั่งลาวนะครับ ได้ 3 วันกับ 2 คืนนะครับ ก็ซึ่งจุดผ่านแดนแห่งนี้นะครับ ก็จะเชื่อมโยงไปที่ฝั่งสปป.ลาวนะครับเป็นการข้ามแดนโดยการใช้เรือนะครับ เป็นพาหนะในการข้ามแดน ซึ่งการข้ามแดนแห่งนี้นะครับ ค่าโดยสารทางเรือนะครับ ก็จะราคาคนละ 50 บาทนะครับ เราก็ไปทำเอกสารการผ่านแดนที่ว่าการอำเภอเชียงของนะครับ แล้วก็มาออกเอกสารตรงนี้นะครับ ผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ก็จะผ่านแดนที่ท่าเรือบั๊คแห่งนี้นะครับ เพื่อข้ามไปยังสปป.ลาวนะครับ สำหรับเมืองที่อยู่ตรงข้ามนั้นก็คือเมืองห้วยทรายนะครับถือเป็นเมืองเอกของแขวงบ่อแก้ว นะครับก็คือตัวอำเภอเมืองนะครับ แล้วก็เป็น จุดยุทธศาสตร์สำคัญในการเดินทางหรือการค้าขาย นะครับของแม่น้ำโขงเลยทีเดียวเลยนะครับ สำหรับท่าเรือบั๊คนั้นนอกจากจากการข้ามแดนแล้วก็ยังอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้า นะครับที่ เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับที่ทาง พี่น้องชาวฝั่งสปป.ลาวนะครับ ข้ามมาซื้อที่ฝั่งไทยแล้วก็จะนำข้ามแดนที่จุดนี้นะครับก็ เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องทั้งสองฝั่งในการข้ามแดนไปไปมาๆนะครับ การข้ามแดนจากฝั่งไทยไปลาวนั้นนะครับก็จะอาศัยเรือโดยสารที่เป็นเรือโดยสารจากฝั่งไทยนะครับ ถ้าเราข้ามแดนนะครับมาจากฝั่งลาวนะครับก็จะอาศัยเรือลาว เป็นพาหนะในการข้ามแดนเหมือนเราเห็นในขณะนี้นะครับก็จะเป็นเรือจาก ฝั่งลาวนะครับกำลังข้ามแดนมา ที่จะพาผู้โดยสารไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนลาว นะครับที่จะข้ามแดนมาจาก ฝั่งห้วยทรายนะครับที่ท่าขอนแก้ว ก็จะอาศัยเรือจาก ฝั่งลาวเข้ามานะครับเราก็จะเห็นธงลาวติดที่เรือนะครับ ซึ่งค่าโดยสารนะครับก็เท่ากันนะครับก็ราคาคนละ50 บาทก็เช่นกันนะครับ พอเรือมาจอดที่ท่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้โดยสารหรือผู้ที่เดินทางมากับเรือก็จะนำเอกสาร ไปแจ้งตัวตนที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับซึ่งก็จะมี เจ้าหน้าที่นะครับไว้คอยบริการท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับ กับเมื่อวานนี้แล้วก็อีก2วันวันเสาร์อาทิตย์ก็ถือว่าเป็นช่วงวันหยุดยาว กลับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าพี่น้องประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับที่ อยากจะมาข้ามแดนนะครับชมบรรยากาศ สองฝั่งโขงนะครับในช่วงที่น้ำกำลังขึ้นนะครับ ก็ในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าตอนนี้น้ำโขงก็เริ่มขึ้นมาค่อนข้างมากพอสมควรนะครับในปีนี้ก็ถือว่าน้ำมาเร็วมากเลย เราจะเห็นว่าในช่วงนี้น้ำโขงนั้น เป็นสีน้ำตาลอย่างแก่ๆเลยนะครับก็ เป็นช่วงหน้าฝนนะครับน้ำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับจุดนี้นั้นนะครับก็เราสามารถที่จะข้ามแดนไปกลับได้ทุกวันเลยนะครับ ก็ถือว่า เป็นจุดผ่านแดนถาวรที่สำคัญนะครับ อำนวยความสะดวกในการข้ามแดนนะครับแล้วก็เรื่องการ ขนส่งสินค้าผ่านแดนอีกนะครับ ซึ่งจุดดังกล่าวนั้นนะครับก็จะเชื่อมโยงไปที่เมืองที่อยู่ตรงข้ามนั้นที่เราเห็นตึกรามบ้านช่อง ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามโน้นนะครับก็ถือว่า เป็นเมืองที่มีความเจริญพอสมควรนะครับ ซึ่งเราก็รู้จักกันในนามของ เมืองห้วยทรายนะครับแขวงบ่อแก้วนะครับซึ่งเมื่อก่อนนั้นก็จะมีการ ขุดพลอยนะครับ ซึ่งก็จะมีชื่อหมู่บ้านบ้านหนึ่งที่อยู่ในตัวห้วยทรายเนี่ยชื่อว่าบ้านบ่อแก้วนะครับ ก็เลยนำมาเป็นชื่อของแขวงนะครับ เมื่อก่อนนั้นนะครับแขวงบ่อแก้วแห่งนี้ก็จะมีชื่อเสียงนะครับ โดยเฉพาะเรื่อง การขุดพลอยโดยเฉพาะพลอยไพลินนะครับ ซึ่งมี เม็ดน้ำงามนะครับ ซึ่งจะมีสีน้ำเงิน อย่างสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ การผ่านแดนนอกจากจะ อำนวยความสะดวกให้พี่น้องทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นจุดผ่านแดนที่เราจะข้ามไปยังท่าเรือขอนแก้วที่เราเห็นฝั่งโน้นนะครับ ซึ่งท่าเรือขอนแก้วแล้วก็จะเป็นท่าเรือ ที่มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าจะเป็นท่าเรือ ช้า หรือเป็นท่าเรือประจำเมืองเลยทีเดียว นะครับ เพราะว่า จากจุดดังกล่าวนั้นก็จะมีเรือช้าอำนวยความสะดวกสำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับในการที่จะเดินทางไปยังเมือง มรดกโลกหรือหลวงพระบางนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาตินั้นนะครับ ก็จะไม่ข้ามตรงจุดนี้นะครับ ก็จะไปข้ามที่สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ 4 ในช่วงตอนเช้าๆนะครับ ก็ตั้งแต่ 7 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งเรือช้า ที่จะไปหลวงพระบางนั้นก็จะออกในเวลาประมาณ 10 โมงครึ่งนะครับ ซึ่งการเดินทางนั้นก็จะผ่าน ตรงท่าเรือบักแห่งนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาทั้งสิ้นอยู่ประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับในการเดินทางไปที่เมืองปากแบง ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่พัก กลางทางนะครับของ นักท่องเที่ยวนะครับที่จะเดินทางไปยังเมืองหลวงพระบางนะครับ ก็จะต้องเดินทางอยู่ตั้ง 2 วันกับ 1 คืนนะครับในการเดินทางไปยังเมืองมรดกโลกหรือหลวงพระบางนะครับ ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงหยุดยาวนะครับ ก็ถือโอกาสพาท่านมาชมบรรยากาศ โดยทั่วไปนะครับของท่าเรือบัก ซึ่งเป็นท่าเรือที่มีความสำคัญนะครับ เป็นท่าเรือ เก่าแก่นะครับ ประจำตัวอำเภอเชียงของเลยทีเดียว นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีการปรับปรุง ตัวท่านะครับ มีอาคารอำนวยความสะดวกนะ ของกรม เจ้าท่านะครับ แล้วก็กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ที่มี มาปรับปรุง นะครับ บริเวณท่าเรือแห่งนี้นะครับ สำหรับเรือลาวแล้วนะครับ เวลามาส่งผู้โดยสารเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเดินทาง ตีเรือเปล่ากลับไปทันทีเลยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ รับผู้โดยสารจากฝั่งไทยไปได้นะครับ เพราะว่า ก็มีข้อตกลงกันว่าถ้าคนที่จะข้ามไปฝั่งโน้น นะครับค่าโดยสารก็คนละ 50 บาท ก็จะต้องใช้เรือจาก ฝั่งไทยข้ามไปที่ฝั่งลาวนะครับ ถ้าคนจะข้ามมาจากฝั่งลาวเข้ามาฝั่งไทย ก็จะใช้เรือจากฝั่งลาวนะครับ ก็แบ่งกันไปนะครับ ก็คือขาไปฝั่งลาวนั้นก็ใช้เรือไทย ขากลับก็ใช้เรือจากฝั่งลาวนะครับ ก็ หยวนๆกันไปนะครับ จากจุดดังกล่าวนั้นนะครับ เราก็จะเห็นการขนส่งผ่านแดน ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งสินค้านะครับที่ข้ามแดนทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะครับ ก็ทางฝั่งโน้นนั้นนะครับ ก็จะอาศัยสินค้าอุปโภคบริโภคจากฝั่งเราเป็นหลักนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็เหมือนในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นช่วงหยุดยาว ก็จะมีพี่น้องจากฝั่งลาวมาเที่ยวบ้างนะครับ ที่ห้างโลตัส ห้างบิ๊กซี มาซื้อข้าวซื้อของแล้วก็กลับนะครับ ซึ่งเรือที่เราเห็นที่บรรทุกของเต็มมาลำเรือเลยเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรือบรรทุกสินค้าที่ออกมาจากท่าผาถ่านนะ จะมีอีกท่าหนึ่งที่ลงไปข้างใต้เนี่ยประมาณ 500 เมตรนะ ที่ด่านศุลกากรก็จะเป็นท่าสำหรับขนส่งสินค้าโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็บรรทุกสินค้ามาเต็มลำเรือเลยทีเดียวเห็นไหมครับ ก็จะนำไปขึ้น หรือว่าไปเสียภาษีนะครับ หรือว่านำไปส่งที่ท่าขอนแก้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตนะครับของคนเมืองชายแดนนะครับ ก็การไปมาหาสู่กันระหว่างคนไทยและคนลาวนะครับ มิตรภาพอันยาวนานนะครับ ใครที่มาเชียงของแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาแวะเวียนมาเที่ยวกันนะครับ ที่จุดผ่านแดนถาวรนะครับ ไทยลาว ท่าเรือบั๊คนะครับ บ้านหัวเวียง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ที่หลายๆ คนเข้ามาติดตามและรับชมที่ช่อง baanfai channel นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ